กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่าน วันนี้กระผมก็เอาคลิปวิดีโอ การรีวิวดาบคาตานะงานแบรนด์โนบุนากะ นะครับเหล็ก T10 ใบเต็มฮามอนเชชิน ลายเปลวเพลิงมาให้ชมกันนะครับ อ่ะเรามาชมโดยรวมกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปใบดาบนะฮะโอ้โหเงาสะท้อนวิบวับเนี่ยฮะงานแบรนด์นะครับ ฝักดาบก็โอ้โหพรีเมียมจริงๆอ่ะเรามาเริ่มจากด้ามจับกันก่อนนะครับ สันท้ายกันกระแทกหรือคาชิระนี่ เป็น 2K นะครับ ทองเหลืองทำสี 3K นะครับไม่ใช่ 2K ด้วย นะฮะ โอ้โหสวยงามกระเบนแท้นะครับด้ามจับทำจากหนังปลากระเบนแท้ เมนุกิเป็นรูปขนนกสวยๆแบบนี้เลย หนังกระเบนเม็ดใหญ่ๆโอ้โหยังกับหนังจระเข้ ซึบะเป็นนกอินทรีนะครับพญาอินทรีนะครับ โอ้โหสวยงามมาก ฮาบากิ ผมเปลี่ยนเป็นสำริดเงินนะครับเพื่อจะได้เข้าแก๊ปและเข้ากับชุด fitting นะฮะ เซปะเป็นทองเหลืองแท้นะครับ มาดูใบดาบกันเลยครับ นี่คือความสวยของใบดาบครับ ฮามอนแท้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ใบดาบไซปิ๊งเปิดคมพิเศษ พร้อมใช้งานนะครับความคมระดับใบมีดโกนกันเลยทีเดียว ฮามอนอะไรจะสวยขนาดนั้นปลายดาบรับคมหักมุม คิสกิแท้นะครับดูใหม่ นี่คือ มุมคิสกินะครับ ปลายแหลมเปิดคมพร้อมแทงเลยนะฮะ มาทีนี้มาดูรายละเอียดฝักดาบกันซาเกโอ เส้นละ500นะครับสีน้ำตาล ถักแบบโบราณมาให้ปากฝักเขาควายกันกระแทก1จุด ฝักดาบทำจากไม้แท้ทำสีดำผิวส้มนะครับ แบบนี้เลย อะไรจะสวยสดงดงามขนาดนี้ โอ้แม่เจ้า นี่ครับ ทีนี้มาดูกันแบบชัดๆฮะ ดูใบดาบ อีกรอบหนึ่ง โอ้โห เร้าใจมากครับ ฮามอนแท้นี่มันซีดจริงๆ ราคาโปรโมชั่นนะครับ เล่มนี้ปกติอยู่ที่ 6,599 บาทนะครับ วันนี้ใครเห็นคลิปนี้เอาราคาพิเศษกับผมไปเลยเพียง 4,999 บาทพร้อมส่งและของแถมอีกมากมายอย่างเช่น น้ำมันโซจิเอาไว้รักษาใบดาบปกป้องใบดาบจากสนิมนะครับทำให้ใบดาบเงาสวยใสอยู่ตลอดเวลา และผ้าแพรแบบไหมเทียมถักลายมังกรหรือลายหงส์นะฮะ เป็นคละสีนะครับ มูลค่า 380 บาทต่อผืนนะครับ เอาไปเลยฟรีๆนะครับ ในราคาโปรโมชั่น 4,999 บาทนี้จัดไปนะครับ โอเคขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่คอยติดตามคลิปซามูไรไทบ้านของพวกเรา สวัสดีครับ